นั่นยังกิน
ครับผม ซื้อขายกันเท่าไหร่ตัวเล็กๆขนาดนี้เนี่ย
ยัง ไม่รู้เขาเดี๋ยวนี้ก็ให้เท่าไหร่ในสี่พัน
ฮะ
ตัวนี้
นานยัง
มา เดือนก่อน
โอ้ก็สดๆร้อนๆสิ
เออ
ให้สี่พัน
สี่พัน
ไหนว่าวัวราคาขึ้น
โอ้เขาไม่ซื้อแล้วนี่งัวเป็นโรค
อ๋อ
พอค่าก็หายไม่หายแล้ว
ครับผมโอ้ถูกมากนะสี่พัน
อืม
ตัวใหญ่ไม่ทำเลยบ่
โอ้เขาไม่ซื้อตัวใหญ่มันซื้อแต่ตัวเล็กๆตัวสี่พันตัวสามพัน
อ่า ซื้อราคาถูกๆนะสามสี่พันนะ
ถูกเออ
ไอตัวใหญ่อย่างนี้แหละเอาไหม
ไม่มันไม่เอา ไปเลยไม่เป็นอะไรเออ
ครับผม
คนเราเนี่ย
อืม แต่ก็ไม่เบื่อนะใช้ชีวิตแบบนี้นะ
ไม่เบื่อ
สนุกไหม
ไม่สนุก
ไม่สนุกใช่ไหม
ไม่สนุกแต่สนุก
ทำไมถึงว่าไม่สนุกแต่สนุกอะตา
เออก็จะทำให้มันสนุกแต่มันทำให้ไม่สนุกก็มัน
อ๋อ
ไม่ดี
ครับผม เออ
นอนก็ไม่หลับ
คำพูดนี้ดีนะตานะ
เออ
ไม่สนุกแต่สนุกเนาะ
เออ
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยนะ คือถ้าเกิดบอกว่าไม่สนุกนี่ไม่ทำทันทีเลย
โอ้
ไม่อยากจะจับเคียวเลยนะ
ไม่ใช่หรอกเ
อ่าแต่คุณตาบอกว่า มันสนุก
สนุกนะ
ก็เลยทำได้สนุกใช่ไหม
อืม
อืมโอ้คำพูดนี้คมมากเลยนะตานะ
เดิน
ปล่อยให้ออกเดิน
เออ
โอ้
เออมัน เปิดเอาได้วะนั่นก็เอาไปลงไม่ต้อง มาส่ง
โอ้ ทำไมขยันแท้ตา
ฮะ
ทำไมขยันแท้
ไม่ขยันมันจะได้กินหรอก สามกระสอบเองนั่น
โอ้เพิ่งได้สามกระสอบ
เออ
ต้องเอากี่กระสอบวันนี้
ได้สี่กระสอบเปล่าละ
อ๋อได้สี่กระสอบก็เอา
นี่เต็มกระสอบนี่ก็ เลิกแล้ว
<laughs> ทำไมเลิกเร็วแท้
เออเลย เหนื่อยแล้ว
อ๋อเหนื่อยแล้วเหรอครับโอ้แปลกใจนะเห็นวัวเอาออกข้างนอกนี่
อืม หลายวันนะออกให้มัน เดิน
อื
บ้าง
มเอาออกให้เดินบ้าง
อืม
อืม อาทิตย์หนึ่งสักกี่ครั้งดีครับคุณตา
เอออาทิตย์หนึ่งนี่ไม่ถึงอาทิตย์แล้วปล่อยออก
กี่วันถึงได้เอาออกทีอะตา
สามสี่วันเอง
สามสี่วันเอาออกที่
อืม
อ๋อ โอ้โหหญ้าสวยนะตานะ
สวยใส่ปุ๋ยมันก็สว้ย
โอ ใส่ปุ๋ยอะไรครับนี่
ยูเรีย
ต้องยูเรียเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ ปุ๋ยอะไรก็ได้ทำมี
ขี้
แต่ยูเรียมันเร็วกว่าปุ๋ย
อย่างอื่นนะ
อย่างอื่น
ยูเรีย หว่านกี่วันถึงจะงอกแบบนี้ตา
สองสามวันก็เห็นผลแล้ว
ยูเรียนะ
เออ
เฮ้ย สองสามวันเห็นผล
อืม
อืม
นี่ ยานี่มันขึ้นเรามันเหยียบ ยามันไม่ขึ้น
ตัวไหนครับคุณตา
นี่นี่ตัวนี้
ไหนดูหน่อย หญ้าตัวนี้นะ
ต้นอะไรเราไม่รู้
อ๋อ คือถ้าเกิดว่ามันทับหญ้าอื่นแล้วนี่หญ้า
เออ มันไม่ขึ้น
หญ้าที่เราต้องการจะไม่ขึ้นเลยนะ
เออ
ต้องเอาทิ้งนะอ๋อ
เอาทิ้งแล้ว
ครับผม
ลกไปเกี่ยวไปเอาทิ้งไป
อืม
ทำเล่นๆไป
ครับผม ยูเรียสองวันได้เกี่ยวเลยนะ
สองวันสามวันก็
พุ่งแล้วใช่ไหม
พุ่งขึ้นเลย
อ๋อ แล้วถ้าเป็นขี้วัวขี้ควายล่ะ
คือควายมันมันได้ขึ้นแล้วนานคอยขึ้นไปเรื่อยครับ
อ๋อ ไม่ทันใจ
ไม่ทันใจ แต่มันนาน
ครับผม
ตรงนี้มันเร็ว
อืม ยูเรียนะครับ ใช้กี่กระสอบอะตา
ฮะ เฮ้ยสองสามโลเอง
นี่นะ
เออ
ไอ้เหี้ย
สี่โล
กี่บาทสี่โล
สี่โลก็ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
หว่านได้เท่าไหร่
เอาก็วัดมันแค่นี้แหละ
หมดนี้เลยนะ
หมดนี่
ไอ้เหี้ย
ดี
เฮ้ย ผมว่าดีนะ
ดีอ่ะ
อ่า มันเร็วทันใจเลยใช่ไหม แล้วถ้าเราหว่านเนี่ย ยูเรียเนี่ย อีกสักกี่วันถึงได้เกี่ยวมันตา
สามสี่วันเอง
บางคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเพิ่งหว่านเนี่ย ถ้าเกี่ยวให้กินเนี่ยมันจะตายเลยนะวัวนะ
เออมันจะตาย โอ้ก็เขาปล่อยไว้สัก ห้าหกวันนะ
ห้าหกวันนะ
อืม
อ๋อ ถึงจะได้เกี่ยวทีนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ ครบสามถุงปุ๋ยแล้ว อืม อันนี้เอาวัวออกตั้งแต่กี่โมงตา
เอา บ่ายโมง
บ่ายโมง
เออ
เอาออกถึงกี่โมง
เอาออกนี่ก็จะจะเข้าแล้วนี่
ตอนนี้นะ
อืม
จะเอาเข้าแล้ว
อืมมันค่ำแล้วเมื่อกี้กี่โมงแล้วนี่
จะห้าโมงแล้วตา
โอ้เดี๋ยวก็เข้าแล้ว
ครับผม มีคนมาขอซื้อหญ้าบ้างไหมนี่
ฮะ
มีคนมาขอซื้อหญ้าบ้างไหม
โอ้ซื้อยังไงก็มันมี มีวัวไม่มีคนถามเนาะ
อ๋อ
ก็เห็นวัวก็ พูดแล้ว
ไม่ถามต่อใช่ไหม ครับผม อันนี้หญ้าธรรมชาติใช่ไหมตานี่
ยาธรรมชาติ
ไม่ใช่หญ้าปลูกนะ
ไม่ใช่ยา
อ๋อ แต่ว่าก็หนาเหมือนกันนะตานะ ปริมาณใช้ได้เลย ตรงนี้คือไม่ได้เอาวัวมาผูกนะตานะ
ไม่ได้ผูกเอาไว้เกี่ยวให้มัน
ครับผม คือบางคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราน่ะ เกี่ยวให้มันกินน่ะ อย่าเอามาผูก เพราะว่ามันจะเหยียบหญ้าตายจริงไหมตา
อืม ตายมันถอนออกเลยนี่ <laughs> ลกเอาออกเลย
ฮะ มันดึงรากเลยใช่ไหม
เออดึงเอาออก ทั้งโคนทั้งอันนี้เลยอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้คุณตาบอกว่าเกี่ยวหญ้าเสร็จ เอาวัวเข้าคอก
อืม
ไปอาบน้ำกินข้าว
เออ
ใช้ชีวิตอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ตลอดเลย แต่
ทำมากี่ปีแล้วคุณตา ใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ย
ฮะ
ทำมากี่ปีแล้ว
หลายปีแล้วสองสามปีแล้ว
เบื่อไหมกับวงจรแบบนี้
มันก็ไม่เบื่อมันแล้ว เบื่อยังไงเบื่อเบื่อก็คนยังมีชีวิตอยู่ก็สู้ไปอย่างนั้นนะ
อืม
สู้จนตายแล้วก็แล้วไป
ตายแล้วก็ว่ากันใหม่
อ๋อไม่
ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหม
โมไม่
อืม
มันตายแล้วก็แล้วไปเลยไม่เป็นอะไรเออ
ครับผม
คนเราเนี่ย
อืม แต่ก็ไม่เบื่อนะใช้ชีวิตแบบนี้นะ
ไม่เบื่อ
สนุกไหม
ไม่สนุก
ไม่สนุกใช่ไหม
ไม่สนุกแต่สนุก
ทำไมถึงว่าไม่สนุกแต่สนุกอะตา
เออก็จะทำให้มันสนุกแต่มันทำให้ไม่สนุกก็มัน
อ๋อ
ไม่ดี
ครับผม เออ
นอนก็ไม่หลับ
คำพูดนี้ดีนะตานะ
เออ
ไม่สนุกแต่สนุกเนาะ
เออ
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยนะ คือถ้าเกิดบอกว่าไม่สนุกนี่ไม่ทำทันทีเลย
โอ้
ไม่อยากจะจับเคียวเลยนะ
ไม่ใช่ครับเ
อ่า แต่คุณตาบอกว่า มันสนุก
สนุกนะ
ก็เลยทำได้สนุกใช่ไหม
อืม
อืมโอ้คำพูดนี้คมมากเลยนะตานะ บาดลึกถึงหัวใจเลยนะ <laughs> คำพูดนี้นะ โอ้ ตอนนี้คุณตาได้เวลา เอาวัวเข้าคอกแล้วนะ
ให้เวลาแล้ว
ตอนนี้ในคอกเละเลยใช่ไหม
แล้ว เปียกแล้ว เดี๋ยวถ้ามันเปียกเยอะก็จะย้ายไปนู่นล่ะ
ทำไมครับคุณตา
ย้ายที่นี่ให้มันแห้งก่อน
อ๋อ คุณตามีคอกวัวสองที่
แล้วกลับมา เออ
มีตรงไหนบ้าง
ที่บ้านนู่นนะ
ที่บ้านหนึ่งที่
เออ
แล้วก็ตรงนี้หนึ่งที่
เออ
คือถ้าคอกวัวเละๆแฉะๆ ก็จะย้าย
ย้าย
อ๋อ ย้ายให้แห้งใช่ไหม
ให้แห้งพอแห้งก็เอากลับมาอีก
กลับไปกลับมาอย่างนี้
เออ
โอ้ดีจังเลยคุณตา โอ้ พอวัวได้ออกข้างนอกเนาะ มันก็รู้สึกว่ามันจะแข็งแรงขึ้นนะตา
มันอยากเข้าอะไรนี่
อืม
กินเลยมืดมันก็มันกินเลย
อ๋อ อันนี้คือถ้าเกิดว่ามันกินได้ก็คือกินทั้งทั้งวันเลยใช่ไหม
ทั้งวันนะ
หญ้าสั้นๆก็กินได้เหรอ
กินได้มันค่อย มันไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
มันดึงบางทีต้นกันก็ออกมาทางราก
ครับผม
กินหมด
อืม
นี่มะม่วงหล่นลงเนี่ยกินหมด
อืม กินง่ายนะตานะ
อืม
โอ้แต่พอออกมาแล้วมันใหญ่นะวัวนะตานะ
มันก็ใหญ่มันไม่อ้วน
ทำไมว่าไม่อ้วน
ไม่มียากิน
อืม
ถ้ายาพอเนี่ยโอ้
แต่ว่าดูแล้วนี่ ตัวเล็กๆนี่กลมเลยนะตานะ
ตัวเล็กๆมันได้กินนมมันก็ <laughs> นี่นี่มันยังกินนมอยู่
อ๋อ พวกนี้นะ
เออ
ตัว
นู่นตัวนั้นยังกิน
ครับผม
ยัง
ซื้อขายกันเท่าไหร่ตัวเล็กๆขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้เขาเดี๋ยวนี้ก็ให้เท่าไหร่นี่สี่พัน
ฮะ
ตัวนี้
นานยัง
มา เดือนก่อน
อ๋อ ก็สดๆร้อนๆสิ
เออ
ให้สี่พัน
สี่พัน
ไหนว่าวัวราคาขึ้น
โอ้เขาไม่ซื้อแล้วนี่งัวเป็นโรค
อ๋อ
พอค่าก็หายไม่หายแล้ว
ครับผม โอ้ถูกมากนะสี่พัน
อืม
ตัวใหญ่ไม่ทำเลยบ่
โอ้เขาไม่ซื้อตัวใหญ่มันซื้อแต่ตัวเล็กๆตัวสี่พันตัวสามพัน
อ่า ซื้อราคาถูกๆนะ สามสี่พันนะ
ถูกเออ
ไอตัวใหญ่อย่างนี้แหละ เอาไหม
ไม่มันไม่เอา ไม่เอา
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 ไม่ถามเลยบ่
ไม่ทำเลย
อ๋อ
ถ้าเอานอนสามซื้อแต่ลูกพวกลูกเอา
วัวรุ่นๆนะครับอืม อันนี้คือเอาออกมาข้างนอกอย่างนี้ทุกเกือบทุกวันไหมหรือว่าไง
เนื้อเอาออกมาวันนี้เองมาตอนนั้นน่ะ
อ๋ออาทิตย์หนึ่งสักกี่วันดี
อาทิตย์หนึ่ง ครั้งหนึ่งก็ยังดี
อืมให้มันได้เดินบ่
อืม
ประโยชน์ของการที่วัวได้เดินนี่
มันได้เดิน
มีอะไรบ้างอาตา
มันดีเดี๋ยวร่างกายมันจะ มีแข็งแรง
อืม
ไปเดินไปนู่นไปกินหญ้าแถวป่าแถวนั้นแล้วก็เดินกลับงานให้ดี
อ๋อถ้าได้ได้เดินไปกินหญ้ากินอะไรแถวป่าแถวอะไรนะ
เออ
อ๋อ ได้เดินไกลๆนะ
เออ
อืมยิ่งดี
ยิ่งดีมันบ่
แล้วมันจะอ้วนไหม
มันเมื่ออ้วน มันบริหารร่างกายมัน
อืมครับผม เมื่อก่อนคุณตาก็ทำแบบนี้ไหมหรือว่ายังไง
ถ้าทำแบบนี้มาอยู่นี่
อ๋อแต่
นี่นี่นี่ถ้าฝนตกมาก็อยู่เรียวาน
ป่านตรงไหน
ใช่ ตรงนี้น่ะแถวนี้น่ะ
อ๋อให้หญ้าขึ้นใช่ไหม
ให้มันขึ้นพอมันสูงสูงว่าอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์กว่าๆออกมา
เอามาผูกกิน
ปลูกกิน
อ๋อครับผมคุ้มไหมซื้อยูเรียหวานหญ้าเนี่ย
มันก็คุ้มอยู่ไม่คุ้มก็ต้องคุ้ม <laughs> ทำยังไง
อืม
เรามันเลี้ยงมันแล้ว
อ่า
แต่ให้มันคุ้มไม่คุ้มแล้ว
อืมไม่มีทางคุ้มใช่ไหม
เออมีทางคุ้มเพราะ คนแต่ก่อนในงัวมีราคาคุ้ม
ครับผม
บางคนเนี่ยยังซื้อไอ้ทุกวันนี่
ฮะ
ญาติ
ซื้อ
กระสอบละหกสิบบาท
โอ้ กินกี่สอบถึงจะอิ่มนะตา อือ
ถ้างัวหลายตัวก็ หลายสอบนะ
อ่าของตานี่ขั้นต่ำคือสี่กระสอบใช่ไหม
สี่สอบให้มันตีมันได้คนละครึ่งกระสอบ
อ๋อเฉลี่ยนะ
เฉลี่ยแล้ว
ครับผม
ตัวใหญ่มันกินดีไม่เลือกไม่เลือกยา
พอ อืม
ตัวเล็กมันไม่ถ้าเปียกๆนะไม่กินเลย
ก็ดูสิตัวที่กินก็คือมีแต่ตัวใหญ่ๆนะตัวเล็กมันยืนดูยืนอะไรนะ
ไม่ไม่กินแล้ว
อืม รู้สึก ว่าผมว่านะวัวกินข้างนอกนี่อ้วนนะตานะ
ต่อไปเลี้ยงในป่านี่อ้วน
ป่า
นู่นแถว
ป่าจริงๆเลยใช่ไหม
เออป่า
อ๋อ ทำไมคุณตาไม่ไปเลี้ยงที่ป่าแบบเขาบ้าง
โอ้ไปเวลาเดินกลับมา
เหนื่อยเลยพ่อ
เหนื่อยอะไกลก็ไกล
อ๋อ ครับผม เวลาเดินกลับมานี่เหนื่อยกี่กิโลคุณตา
ฮะ
กี่กิโล
โอ้หลายโลไปนี่
ถึงไหมสิบโล
เกือบแล้ว
เกือบนะ อายุเรามากแล้วไม่เหมาะนะ
ไม่เหมาะนะ
เดินเลี้ยงอย่างนั้นนะตานะ เห็นบางคนบางทีนี่ซื้อหัวอาหารมาเสริมแล้วนะช่วงนี้นะ
เออหัวอาหาร หัวอาหารเราทุกวันนี้เขาซื้อหัวอาหารให้กินเนาะ
อืม ตัวนี้เขาให้เท่าไหร่คุณตา
หมื่นหนึ่ง
นี่นะ
เออ
ไม่ยอมขายด้วย
ไม่ยอมขาย
ทำไม
ว่าอยากได้สักหมื่นเอ็ดหรือหมื่นสองอืม
อ๋อ แต่ก็สภาพดีนะตานะ
อืม
ไม่ค่อยอ้ไม่เขาเรียกไม่ค่อยผอมเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยพอเท่าไหร่
อ๋อหมื่นเอ็ด
เออหมื่นเอ็ดนั่นแหละเออ
อยากได้หมื่นเอ็ดนะ โอ้มันดึงมันดึงตะไคร้
มันกินกินหมดเลยโอ้
กินเฉยเลยโอ้ ผู้ชมครับ
พ่อจ้ะ
วัวกินกะเพราครับโอ
โอ้ อะไรมันกินไหนกินหมด
้ โอ้กินเฉยเลยโอ้ ตาอุตส่าห์เก็บกะเพราให้นะครับวัวเก็บไปกินเรียบโอ้อันตรายจริงๆเลย
อะไรกินเลย
โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าวัวจะกินกะเพราตา
โอ้
โอ้เรียบร้อยเลยโอ้
อะไรกินหมด ไปเอาอีก
ไม่เป็นไรตาไม่เป็นไรโอ้ร้ายกาจจริงๆเลย มันไม่เลือกดิวัวพวกนี้ตา
เออ
กินหมดทุกอย่างนะ
กินหมดทุกอย่าง
อืม
ใบอะไรเขียวเขียวนี่กินหมด
เนี่ยนะ
เออ
แล้วตัวนี้ผสมพันธุ์ยังไงพวกนี้
ฮะ
ผสมพันธุ์ยังไงเลี้ยงทุกวันนี้
ไม่มีพันธุ์จะผสมเลยนี่มันขึ้นอยู่นี่นี่ตัวนี้ยังไม่
อ๋อ
นู่นมีพ่อพันธุ์อยู่